อืม อืม
<laughs> ฮัลโหล
หนาวตลอด
ไอเทนมึงอย่าน็อกพี่รอบเนี้ย
เอออย่าน็อกดิห้ามน็อก
เออ
ก่อนจะรู้นี่
อะไรนะ
ไปน็อกก่อนรอบนี้
เดี๋ยวเลี้ยงหนมสิบบาทถ้าไม่น็อกอ่ะ
ทำไม เออ
ไม่ใช่
เดี๋ยวโอนให้พี่ปื้มไปเลี้ยงให้
อืม เทนสิบบาทพอเหรอวะ
โอ้
สิบบาทพอกินเหรอวะ
ทำไมพี่ปื้ม
เอาค่ะดู
ปื้ม
พี่ปื้มไม่เติมอ่ะ พี่ปื้มไม่เติมเหรอ
อืม มึงพูดอะไรเนี่ยพูดใกล้ๆโทรศัพท์ดิ
ปื้มเติม
ไม่เคยเติมเลย
พี่โม
อ่ะ
ลงนี่แก
พี่พี่ปื้มหนุ่มเยอะไหมอยู่บ้านนะหึ
โอ้โหเป็นร้อย
โอ้เป็นร้อย
มึงเวอร์มึงเห็นตอนไหนไอเวน
รู้รู้ เห็นแบบ
เห็นอะไรเห็นอะไรมึงเห็นอะไรมึงเห็นอะไรคะ
โอ้แม่ งพี่ปื้มหนูเล่นเอเคไม่เป็นจริงๆว่ะมันสายไปสายมาแบบไวมาก
เนี่ยพี่สยามสอน
พี่ก็เล่นไม่เป็นเอเค
เฮ้ยเพื่อนเออ
มันเล่นไม่เป็นเลยอะ ดูดิมันสายไปสายมาใครเขาจะเล่นเป็น
โอ้โห อย่างนัว
ตั้งค่าอะไรพี่ เอ้ยเฮ้ย เอ็ม โฟร์ เฮ้ยเฮ้ย เอ็ม โฟร์ ราชาของป่าโคตรเท่ เฮ้ยเยโดโคตรเท่
ยิงก่อน
เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
เฮ้ย
Watch out!
ยิงมัน นี่เจอแล้ว
ยิงมัน
ยิงมัน
อืม พี่เปิ้มมันกำลังวิ่งลงมาปะวะ
ไม่รู้ดิ
เมื่อกี้เห็นมีตัวหนึ่งเลยวิ่งลงมาเลย นี่ไงกูว่าแล้ว
ปั๊ม เบอร์ห้า
เออบอกแล้วมัน
ตรงนี้ปั๊ม
เน้นฟาร์มครับผม เนี่ย เกลียดว่ะ
เฮ้ย
พี่วีเพชร โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีคนปาระเบิด
บอดนี่ปาระเบิดแสงเป็นด้วยเหรอ
มันปาใส่เองเหรอ
มาเป็น
แขวะเลย เน้นฟาร์มแต่ไม่เน้นจริง
จริงอะมึงอะ
โอ้กูนี่เนาะ โง่จริง
เพื่อน
เออจริง
เพื่อนเจ็บ โอ้ทำไม กระตุกกระตุก
รามรามราม
เพื่อนก็ต้องเก็บแล้วเนาะเพื่อนไปเมืองนั้นคนเดียว
แล้วเจอคูณสามตลอดเลยอะแม่งคูณสามทั้งแต่ตาแรกเลยอะคูณสามอะ
ป้าไปหาเพื่อน
เลิก ไปไปไป
คูณสามมันดีเหรอวะ
ก็ลองกินไอ้เหี้ย
โอ้โหเล่นมาสามสี่ตาเนี่ยโอ้โห
ที่ชอบ
อืมเขาปรับเป็นนัดเดียวเมื่อกี้
เหมือนเหมือนนะไม่ใส่แฟบ
โอ้โหของโล่งไม่มีเลยแม้กระทั่ง
เทนมาเทนมา
โอ้ยมีสอง จับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เทน
ไปกันไวเกิน ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามหลัง
เอาเร็วมันจะน็อก
เป็นคน
เทนถ้ามันมาหลายตัวมึงตายด้วย
เออ ตายตายไปเถอะกู กระสุนแม่งก็จะหมดจนจริงๆชีวิตนี้ไม่มีรวยเลย
เอากระสุนอะไรพี่มีสี่ร้อยนุ่น
อย่าตัดพ้อ เออ
เฮ้ยใครเข้าเอ็ม เบอร์หนึ่งไม่พี่ปื้มไม่ใช่เบอร์หนึ่งเหรอวะ อ๋อพี่ปื้มเป็นเบอร์หนึ่งเฉยเลย
เบอร์หนึ่งคือเพื่อน ไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนโดนโถม
<laughs>
เพื่อน ยิงหมดแมปแล้วนะ
อืม
นี่มีร้อยเลยเหรอ ไม่มันว่ะเล่นแบบยิงบอท
ไอ้เหี้ยเว้ยโดน
มัน มีบอทแบบไหน
ไม่ไหวแล้ว
ทีไรไม่เจอแต่แบบ ลงไปไม่ตายแล้วอ่ะบอกเลย นี่ ไป เราตายเลยโซ ชีวิตมีค่าอย่าซ่าตั้งแต่เขาเรียกว่า อะไรวะลืม
เมืองจากวะเมืองเพื่อน
เอ้ยเจอเจอเจอ มาดิโอ้สองตัวเลยเฮีย
ยิงมันยิงมัน
เป็นนัดเดียววะ
ยิงมันยิงมัน
ไม่รู้ต้องไปช่วยคนไหนแทน
เป็นนัดเดียว เป็นนัดเดียวตลอดเลย เออมาดิล่วงหนึ่งเออ
เออเก่งมาก
มาอีกตัวนึงอยู่ไหน อ้าวไม่เหรอแม่งมาสามคนเลย บอดแม่งมาสโมก
อย่าตายนะครับ
มาสอง
เออ
เก่งมาก โอ้ยกระตุก
อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
เออ
มาสองตัวไม่เหรอ กูเออ หลอกกู มันหายไปไหน กูยิงล้มไปสองตัวเอ้า
Marked a location.
เฮียสองตัวเพื่อนที่ด้วย
ไม่นะ
จะเติม โฟใหม่จังเลยอ่ะโอ้โหแม่งโคตรแรงแรงไหมได้มา
มึงไว้ถึงนี่ก่อนไอเทนพูดมาก
เฮ้ย เอ็ม โฟร์ แม่งโคตรดีอยากได้
Enemies ahead.
เอ็นมี
I got supplies.
หนูดูแบบ stream เป็นบางคนนะเขาแบบเวลาเขาแบบเจอคนเขาแบบ
หืม
มีพวกดักอยู่หน้าแล้วอะไรพวกเนี้ยเขาเอาไปเอามาจากไหนแผ่นเสียง
อ๋อผมมีไทยเดสเหรอเทน
นี่นี่นี่มีมี
มีอีกมีอีก
ดูนี่ดิ โอ้โห
เดี๋ยวเขาจะส่งไลน์ให้ดูวันนี้มันมีการแข่งขันครับพีเทนเดี๋ยวเขาส่งให้ตัวเองในไลน์
โอ้มันนิ่งด้วย
จริงเหรอ
มันวิ่งแล้วมันนิ่งนั่นไง
เฮ้ยมีมีพี่ปุ้มเอาดิ
บนเขาโคตรดุเดือดเลือดพล่าน
จริง โอ้ยได้
โดนโดนโดนไปนั้น เลยอ่ะ ว่าง ว่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลังหลังหลังกูมาเดี๋ยวพี่
เออ
เทน
เออ
ไม่นะ
นี่คือคนอีกแล้ว
มันคือบอท
อย่าตายนะ
แล้วนึงพยายามกำลัง
เรื่องอะไร
แอบไว้แอบไว้อย่าให้มันตาย
โอ้ไม่นะ
มันไม่มีที่ให้หลบเลยโอ้โห โอ้โหสิบ โอ้โห ตัว มันดูคนเล่นเลย บอดไม่
โอ้
โอ้หมดแม็กก็ไม่ตาย
เหนื่อยว่ะไอ้สัตว์ยิงบอท
สลับ
เพื่อนนก
เฮ้ย
โอ้โหเอ็มโฟไม่อย่างเท่
ปื้มคำไปเขาไปชุบเพื่อน
สภาพ
ไม่
ชอบเลยอ่ะ ไปยิงมัน
ปื้มมายัง
I need
มาแล้ว
ยังยังยัง
consumables.
เฮ้ย จะเติมบอด
มันชุบเพื่อนอยู่สยามมันชุบเพื่อนอยู่
โอ้
เฮ้ยพี่ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
Marked a location.
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
เขาแบกไว้เหรอวะ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วในเมือง
ได้ปะ ยอมรับเลยตอนเนี้ย
นัวจัด
มีใครมีคูณหกไหม
คุณตายแล้วจะคุณหกไปทำไม
ตรงนี้อยากได้อ่ะ โอ้
โอ้โหไปไหนแล้ว
โหไม่งแบบฉลาดว่ะเราอีก โอ้กูไปกดอะไรเนี่ย
เหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้ว
สิบเอ็ด
โอ้โหเพื่อนฟาร์มของของสบาย พี่ปุ้ย ตรงนี้หน่อย
คุณโมยิงว่ะ
เออในสโมกอะ
เออระเบิดระเบิดระเบิด
นี่แบบ
นะ
นี่พี่ปื้มแม่งวิ่งแล้วนี่นี่นี่ เรียบร้อยครับล่วงครับ คุณต่อยว่า ใช้คูณเขาเรียกว่า เรียกว่า ไม่ถึงเท่อะ
หึ
ศพโคตรเท่
ว้าว
โหพี่แชมป์อยู่แบบแชมป์ โห แบกอีกแล้ว เพื่อนแบก เราไม่ได้แบก
เป็นผู้หญิงด้วยวะ